สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเดียวระยองอีซูซุเซลนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปใส่ป้ายแดงลูกค้านะครับ ยินดีกับน้องนพดลด้วยนะครับผมส่งมอบพรุ่งนี้เช้าวันที่ สอง เก้าโมงเก้านาทีครับ ตามมาเลยครับผม รถของน้องเขาก็จอดเตรียมรอส่งมอบพรุ่งนี้นะครับคันที่สองนะครับคันสีขาวหล่อๆไปเลยครับผม สำหรับรุ่นนี้เป็น สี่ ประตูออโต้ แอล ดี เอ นะครับ สีขาวมุก ขั้นตอนการติดป้ายแดงง่ายๆ ไปดูได้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจอยากได้รถนะครับ Isuzu ให้ติดต่อผ่านช่องทาง เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ไลน์ หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ติดตั้งป้ายแดงเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ